ลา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  ลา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  แรกพบก็ดีใจหลาย สุขหรือไทยที่ได้มาพบเธอ มาพบมาเป็นเพื่อนเจอ มาพบมาเป็นเพื่อนเจอสนุกจริงเออสวนเส ฮา ลา ลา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  ลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกับคุณครูไก่อีกแล้วในวันจันทร์ที่อะไรเอ่ยวันจันทร์ที่ 29 พฤศจิกายนนะคะพ.ศ. 2564 เอ๊ะไม่ได้เจอกันตั้งนานคิดถึงกันบ้างหรือเปล่านะคะวันนี้คุณครูไก่ก็จะมาเปิดห้องเรียนของเรานะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องมาตราตัวสะกด เอ๊ะครูไก่มาตราตัวสะกดเป็นยังไง หนูรู้จักหรือเปล่าเอ๊ะหนูเคยเห็นหรือเปล่าหนูอยากรู้แล้วแหละนะคะโอ้เด็กๆอยากรู้เก่งมากเลยนะคะมาตราตัวสะกดนะคะวันนี้ที่คุณครูจะมาสอนใน มาตราแรกเลยก็คือมาตราแม่กอกานะคะมาตราแม่กอกาก็คือคำนะคะคำที่ประสมกับสระอะไรก็ได้จะมีรูปวรรณยุกต์หรือไม่มีรูปวรรณยุกต์ก็ได้ แต่ต้องไม่มีตัวสะกดนะคะแต่ต้องไม่มีตัวสะกดอ่ะลองมาดูซิอันนี้ตัวอย่างที่คุณครูเอามาให้ดูนะคะคำในมาตราแม่กอกาอย่างเช่น คำแรกคำว่าไฟนะคะไฟ for I ไฟเห็นไหมคะสระพยัญชนะต้นตัวสะกดข้างหลังไม่มีนะคะอ่ะ คำต่อไปคำว่า โอ้น้องมิ้งอ่านเก่งมากคำว่าน้ำนะคะนออำนำนำโทน้ำนาวาบอกว่าผมก็อยากอ่าน นาวาอ่านเข้าโอ้โห เสียงดังมากขอเอาเขาเขาโทเข้า คำนี้ จีจี้จีจี้อ่านว่าจ้า จ้า จ้า เอ๊ะอะไรอะครูไก่เอ๊ะมันใช่ไหมอ่านว่าจ๋า จออาจาจาไม้จัตวาจ๋าเก่งมากเลยนะคะคำต่อไปคำต่อไป ยายายาย่าอ่านว่าโซ ซอโอโซโซเอกโซ หนุงหนิงหนุงหนิงอ่านว่าอะไร นี้นออีนีนีโทนี้โอ้ สุดยอดเก่งมากคำต่อไปคำว่าสู้สออูสูสูโทสู้เห็นไหมคะไม่มีตัวสะกดข้างหลังเลยอ้าวคำต่อไปคำว่าอะไร โต๊ะ คำว่าโต๊ะอ้าวมังกรมังกรสะกดสิลูก ตอโอโตโตตีโต๊ะเก่งมากมังกรเก่งมากนะคะคำสุดท้าย เงาะ เงาะนะคะนิชานิชาสะกดให้ครูฟัง เก่งมากสุดยอด นิชาบอกครูไก่ว่าครูไก่มันสระอเนี่ยหนูสะกดได้งอออกเงาะเก่งมากอันนี้คือคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กอกาคือคำที่ไม่มีตัวสะกดข้างหลังเลยนะคะอ่ะ อย่างนี้คุณครูจะลองให้ดูนะคะคุณครูจะลองให้ดูเป็นตัวอย่าง อย่างเนี้ยอ่ะเด็กๆลอง ดูนะคะช่องแรกเลยช่องแรกเลยคุณครูไก่เขียนไว้ในกรอบนะคะเห็นไหมคะครูไก่เขียนไว้ในกรอบว่าแม่กอกาส่วนช่องหลังคุณครูไก่ไม่ได้เขียนนะคะข้างบนไว้ว่าเป็นแม่อะไรนะคะเอามาดูที่แม่กอกาก่อนเห็นแม่กอกาไหมคะ มีกี่คำ1 2 3 4คำแรกอ่านว่าบ้าบออาบาบาโทบ้าเห็นไหมคะอันนี้คือแม่กอกานะคะอันนี้คือแม่กอกามีมออีมี นะคะแม่กอกาเช่นกันไม่มีตัวสะกดโลลอโอโลโลเอกโลนะคะสุดท้ายแก้กอแอแกแกโทแก้เด็กๆจะเห็นว่าคำในช่องแรกนะคะไม่มีตัวสะกดเลยอ้าวทีนี้ถ้าคุณครูไก่เอาคำเดิมแต่มาเติมตัวสะกด เด็กๆจะเห็นว่าตัวสะกดคือสีแดงสีแดงสีแดงและก็สีแดงนะคะเนี่ยเห็นไหมบออาบา บออาบาหรือนักเรียนจะสะกดว่าบออานอบานบานโทบ้านนะคะเราสามารถ สะกดได้หลายรูปแบบนะคะอ่ะบออานอบานบานโทบ้านเห็นไหมเพิ่มตัวสะกดเข้าไปก็ไม่ใช่แม่กอกาแล้วอย่างอันนี้มออีดอมีดเพิ่มตัวสะกดเข้าไปก็ไม่ใช่แม่กอกาแล้วหรืออย่างอันนี้ นะคะลอโองอโลงโลงเอกโล่งก็ไม่ใช่แม่กอกาแล้วสุดท้ายกอแอมอแกมแกมโท แก้มครูไก่เติมตัวมอเข้าไปก็ไม่ใช่แม่กอกาแล้วเพราะฉะนั้นคุณครูไก่ก็จะเทียบให้เด็กๆดูนะคะระหว่าง2ช่องนี้ช่องที่1กับช่องที่2นะคะหรือช่องแรกกับช่องหลังช่องแรกคือคำที่อยู่ในมาตราแม่กอกาคือคำที่ไม่มีตัวสะกดจะเป็นสระอะไรก็ได้จะมีรูปวรรณยุกต์หรือไม่มีก็ได้เช่นกันนะคะแต่ต้องไม่มีตัวสะกดเติมข้างหลังนะคะแต่ถ้าช่องหลังเนี่ยคือคำที่ไม่ได้อยู่ในแม่กอกาเพราะมีตัวสะกดสีแดงเพิ่มเข้ามานะคะคุณครูเปรียบเทียบนะคะเปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างกันนะคะ ทีนี้ วันนี้เราจะมาทำ แบบฝึกหัดในชีตนะคะเราจะมาทำแบบฝึกหัดในชีตอันนี้นะคะคำสั่งนะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆระบายสีนะคะสัตว์ที่อยู่ในใบงานอันนี้นะคะแต่ให้ระบายสีเฉพาะ สัตว์ที่ ชื่ออยู่ในแม่กอกา ทบทวนอีกทีนะแม่กอกาคือคำที่ประสมด้วยสระอะไรก็ได้ นะคะแต่ต้องไม่มีตัวสะกด มีรูปวรรณยุกต์ได้ไหมครูไก่มีได้จะมีไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวาได้ทั้งนั้นเอ๊ะครูไก่ผสมเฉพาะสระอาเหรอคะหรือ สระอีหรือสระโอที่ครูไก่ยกตัวอย่างไม่ใช่ ได้ทุกสระ R E L O I A O A ได้หมดเลยอนะคะ U U ได้หมดเลยได้ทุกสระแต่ต้องไม่มีตัวสะกดนะคะอย่างที่คุณครูไก่ยกตัวอย่างไปให้ดูแล้วนะคะว่าเอ๊ะตรงไหนนะเขาเรียก สระอันไหนเขาเรียกตัวสะกดเด็กๆต้องแยกให้ออกนะว่าอันไหนเป็นพยัญชนะต้นอันไหนเป็นสระอันไหนเป็นตัวสะกดนะคะ ก่อนที่เราจะมาทำใบงานอันนี้คุณครูไก่นะคะมีชื่อสัตว์มาให้เด็กๆนะคะ มาดูกันนะคะ อันนี้เป็นชื่อสัตว์นะคะเป็นชื่อสัตว์ที่คุณครูยกมาจากตัวแบบฝึกหัดนะคะตัวแบบฝึกหัดอันนี้นะคะอันนี้ที่ครูยกมานะคะมาดูซิคำแรกอ่านตามครูไก่เลย ฮิปโป เต่า เป็ด งู แพะ เสือ ม้า กบ หมี ช้างจระเข้กระต่ายหนู นก แมว กวางเพนกวิน หมู ลิง นะคะอันนี้คำทั้งหมดนี้คือคำที่เป็นชื่อสัตว์ที่อยู่ในแบบฝึกใบงานอันนี้นะคะแต่เด็กๆต้องเลือกนะคะเด็กๆต้องเลือกระบายสีเฉพาะชื่อสัตว์ที่ไม่มีตัวสะกด เช่นคำแรก เต่า นะเช่นสมมุติเต่าอย่างเงี้ยเป็ดปอเอะดอเป็ดดอเป็นตัวสะกดอันนี้ไม่ได้ นะคะอันนี้ไม่ได้อย่างฮิปโป ฮิปโปคำว่า ถ้ามีสองพยางค์แบบนี้นะคะคำเนี่ยหนึ่งคำแต่มีสองพยางค์ฮิปหนึ่งพยางค์โปอีกหนึ่งพยางค์นะคะเพราะฉะนั้นฮิปโปเนี่ยนะคะเราจะดูที่พยางค์สุดท้าย ว่ามันจะเป็นมาตราตัวสะกดแม่กอกาไหมนะคะเราจะดูที่พยางค์สุดท้ายปอโอโปโปไม่มีตัวสะกดเพราะฉะนั้นคำนี้ใช้ได้นะคะใช้ได้เป็นคำแม่กอกาได้เช่นกันนะคะ จำไว้นะคะคำที่มีสองพยางค์คำที่มีสองพยางค์เราจะดูพยางค์สุดท้ายว่าจะอยู่ในมาตราตัวสะกด นะคะแม่ไหนนะคะเอาละเด็กๆนะคะ วันนี้ไม่ยากเลยนะคะทุกคนเคยไปเที่ยวสวนสัตว์นะคะไปเจอช้างม้าวัวควาย หมีเก้งยีราฟอะไรเยอะแยะมากมายเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะเด็กๆทำแบบฝึกอันนี้ระบายสีสวยๆระบายสีเฉพาะ สัตว์ที่ชื่อเป็นคำแม่ กอกา เท่านั้น นะคะ คุณครูก็ มีคำให้ดูนะคะเด็กๆสามารถเลือกคำนะคะที่อ่าน เมื่อกี้นี้นะคะ เอาไประบายสีได้เลยนะคะค่อยๆนะคะค่อยๆระบายสีสวยๆแล้วค่อยๆดูว่าเอ๊ะพิจารณาให้ดีว่าเอ๊ะตัวนี้มันมีตัวสะกดไหมนะที่คุณครูไก่สอนอ๋อตัวสะกดมันอยู่ข้างหลังนะ เอ๊ะมันจะเป็นสระอะไรอ๋อครูไก่บอกว่าสระอะไรก็ได้นะคะไม่มีปัญหา นะคะสำหรับ แบบฝึกวันนี้ก็ไม่ยากเลยนะคะดูคลิปไปคุณครูให้คำไปอ่านคำแล้วฝึกอ่านคำด้วยนะเด็กๆจะได้เก่งที่สุดเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องบอกว่า บ๊ายบายสู้ๆสู้ๆ